สวัสดีท่านผู้ดูที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆทุกคนมาเล่นในโหมดประชันพลังนะครับ ซึ่งก็วันนี้ไม่ได้จะมาเล่นสกง skin ฟรีอะไรนะครับผมจะพามาเล่นตัวที่โกงๆในโหมดนี้กันบ้าง ก็โหมดประชันพลังนะครับ หรืออีกชื่อนึงก็คือโหมดบรรลัยนะฮะ <laughs> ก็มันจะมีตัวโกงอยู่มาก ทีนี้ผมจะมาเสนอตัวที่เล่นแบบว่าโคตรโกงเลยในโหมดนี้นะเรียกว่าเล่นง่ายมากๆก็คือ ฮารี่นั่นเองนะครับผมซึ่งฮารี่เป็นตัวละครที่เก่งมากๆในบทนี้นะครับ ไม่ว่าคุณจะเล่นเป็นสายไหนฮารี่ก็โคตรจะโกงเลยนะครับผม ซึ่งก็ผมก็จะ เป็นฟาร์มป่าเนาะก็จะแย่งไอ้ฮายาบุสะนะครับไอ้คากาชิอะนะ <laughs> ไม่เจอตี้นารูโตะอะ เจอแต่อะไรเนี่ยคากาชิ กาฮาระแล้วก็ซาสึเกะคุงนะฮะแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็น ชูแล้วก็มอสโครฟนะ ก็ทีมนู้นก็ตัวโกงๆก็จะเป็นพวกคายาบุสะนะครับ ส่วนที่ผมก็จะมีเวลฮานาบิบามอนตัวโกงๆที่ผมก็จะมีเป็นฮายาบุสะ บามอนแล้วก็มีผมเป็นฮารี่นะครับ ซึ่งฮารี่นี่บอกเลยว่าโกงมากๆนะต้องรัวลิ้นเลยนะต้องใช้แบบ ลิ้นแบบรัวๆนะ ก็ออก item ตามแบบนี้เลยก็ได้นะฮะแต่ผมไม่ขาดไม่ได้คือเนี่ยไอเนี่ยดาบผ่าสวรรค์นี่คือโกงมากนะเพื่อนๆนะ คือมันโกงยังไงก็คือแค่ skill หนึ่งมันเพิ่มดอก เพิ่มไพ่5อันนะครับ แต่ damage มันคือแบบสุดจัดประหลัดบอกมากๆ จัดจ้านมากๆนะฮะ ก็ฟาร์มแป๊บนึงนะแป๊บเดียวแป๊บเดียวเดี๋ยวจะไปแจมละ เนี่ยฟาร์มไวไหมนะโคตรไวอ่ะ สวัสดีครับสวัสดีเอ้ยมันไม่แหลมว่ามันไม่แหลมนะ แล้วก็ยิ่งอ่ะ skill สองนานๆเนี่ย cooldown มันจะ สั้นๆเองนะครับ เอ้ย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 มันล็อกหลบว่ะเพื่อนๆ ก็หมวดประชันพลังนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะเล่นโยนพอสมควรนะครับ เล่นโยนอ่ะคือแบบเล่นแบบ ไม่คิดแต่เพื่อนฮะ คือมันเป็นโหมดบรรลัยบวกกับโหมดแบบถอดสมองเล่นนะเพื่อนๆบวกไปเถอะ เอาละฮะเดี๋ยวผมจะล่อไอ้กาฮาระเนี่ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย ไม่ใช่ เอ้ยเอ้ยอุ้ยอุ้ย มัน skill มันมาจังหวะ skill สองมันรีไม่ทันนะเพื่อนๆเมื่อกี้ นี่ไงนี่ไง ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เฟบเป็นไงตายเลยซะตายอย่างช้าๆเพื่อนๆโคตรแรงอ่ะนะครับแค่ คือไม่จำเป็นต้องกันตีก็ได้อยากดูดูนะดูนะเนี่ยปุ๊บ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 นี่เป็นไง แรงไหมล่ะแรงมาก เดี๋ยวดูตีเต่านะเพื่อนๆโอ้โห แล้ว skill cooldown แบบ2-3 วิอ่ะแล้วยิ่ง late game นะโอ้โหยังไม่ต้องพูดถึงเลย cooldown ไวมากนะ ปุ๊บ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 ในการะต้องโดนผมอย่างเงี้ย การะใช้คุ้ม การะใช้คุ้มเหรอน้องนี่ไงเรียบร้อยเป็นไงโอ้โห บันเทิงนะหมดเนี้ยเอาจริงถ้าตั้งใจเล่นนี่ผมก็เล่นเก่งทุกตัวแหละนะฮะ ไอ้นี่ก็โกงนะนาน่าหมดเนี้ย นี่ไง นี่ไง ฮายาบุสะนี่ว่าแน่ก็โดนแบบ สับหลอกนะเพื่อนๆนะ นี่รีบเกิดรีบเกิดผมไม่ไหวแล้วผมอยากจะฆ่ามันเต็มทนแล้วไม่ต้องไปฟาร์มอะไรทั้งสิ้นครับ ปั๊บไปแล้วนี่โอ้โหไม่บาดเจ็บแม้สักนิดเดียวอ่ะเป็นไงอย่างตึงครับ ตัวมันตึงมันโกงอ่ะมันเพื่อนฮะ ยิ่ง combo กับไอ้ดาบฉะสวรรค์เนี่ยโอ้โหไม่ต้องพูดถึงเลยโหมดนี้แทบจะชนะได้ทุกตัวแล้ว แต่ก็ต้องระวังหน่อยนะเพราะตัวเรามันบางนะครับเพื่อนๆฮะ skill 2นี่แหละคือความบันเทิงที่สุดของตัวนี้แหละ ว่าไงจ๊ะนี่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 เป็นไงเป็นไงเฮ้ยเป็นไงชูชูชูเป็นไงชูตาย โอ้ก็ ช่วงนี้ก็เป็นแบบเวลาจะตีหนึ่งแล้วนะผมก็อาจจะไม่ เฮฮาปาร์ตี้เท่าไหร่นะเพื่อนๆนะ เฮ้ยโอ้โหโดนดักพุ่มโดนดักพุ่มโอ้โหเรียบร้อยเลยแตก แตกครับ ก็ใครนะครับที่เบื่อเบื่อแรงนะเรียกว่าเล่นแล้วปวดหัวก็มาถอดสมองกับโหมดนี้ได้นะครับ ก็ใครคิดว่าโหมดนี้ เพื่อนๆคิดว่าตัวไหนโกงบ้างนะสำหรับเพื่อนๆครับ ผมก็มีหลายตัวนะที่มันโกงอ่ะจริงๆมันก็โกงแทบทุกตัวแหละแต่ถ้าโกงมากๆก็แบบโกงแบบตึงๆเลยแบบ แต่บางตัวมันต้องใช้ฝีมือนะในการโกงอะครับ <laughs> ในการทำให้มันโกงอะ ว่าไงมอสโคเพื่อนนี่ไงโอ้โห ไอเนี่ยก็โกงไอ้บาร์มอนเนี่ยหนึ่งหนึ่งก็สู้ยาก แต่ว่าแพ้พวกตีไก่ แต่มันไม่เหมือนหมวดประชันพลังยุคก่อนๆนะที่แฟนนีแบบ <laughs> ที่แฟนนีมันไอเนี่ยฮะที่มันบินได้แบบ แทบจะ non-stop แบบเพื่อนๆใครวะมาวะ เฮ้ยมาดิเอ้าไม่ลงมาล่ะเพื่อนโธ่ไม่กล้านี่หว่า ชุบชุบ ชุบ อู้ ตายไหมไม่ตายเดี๋ยวต้องย้ำอีกสักครั้งให้เธอฟังฉัน โอ้ปั๊บปั๊บปั๊บ นี่เป็นไงโอ้โหได้แอ็กซิสก็พอแล้ว แบบเพื่อนแบบนี่อยากหาตัวโกงๆเล่นในช่วงนี้นะแบบหมวดประชันพลังอะไรเงี้ยแล้วก็ไอ้ตัวนี้ก็โกงนะไอ้ตัวที่มันทะลุกำแพงได้ผมจำไม่ได้มันชื่ออะไรนะ ที่ skill หนึ่งมันจะเป็นการแบบ มันจะเป็นการ ยิงลูกบอลไป3ลูกครับ หนึ่งหรือสองวะที่มันทะลุกำแพงได้นะ หมวดนี้นี่ก็โกงมากเลย damage แรงมากยิงทีเดียวแทบจะ one shot เลยนะแต่เพื่อนๆต้องแม่นนิดนึงเนี่ย ไอ้ฮารี่นี่แหละโกงสุดแล้วเชื่อผมมีใครโกงให้ไอ้นี่แล้วเนี่ย
Forged through doubt.
แฟบเป็นไงโอ้ดิจิตอลดิจิตอลเลยจังหวะนี้
Wait, let me show you my new masterpiece.
ฮายาบุสะที่ว่าแน่ๆต้องโดนผมจ้วงครับเพื่อนๆนะ
Killing spree!
ที่ไหนมีการบวกที่นั่นมีเรานะเพื่อนๆนะ นี่ ไอ้เน่เป็นไงโอ้ ดิจิตอลมากว่าไงจ๊ะ
Enemy! First step from you.
นี่ไงโอ้โหเอาอีกแล้วเอาอีกเม็ดนะเอามีคนแอบตีเต้าอ่ะเพื่อนๆ จัดมาหน่อยดิจัดมาหน่อยดิ คิดว่ามันตึงเหรอ ตีก็ได้ตีก็แรงเป็นไง
Mega kill!
เอาละผมต้องจัดใครสักคนที่ตรงนี้ ไหนมีใครมาให้ค่าบ้างครับเฟบ โอ้ยซาสึเกะซาสึเกะโอ้ยไอซาสึเกะมาหลบไปได้ไอชูต้องตายแหละ เฮ้ยติดคือว่ะ <laughs> โอ้ยโอ้ยเกือบเนี้ยกลับไป สวนเป็นสวนเลยจังหวะนี้
Not knowing
นี่ไงจ๊ะนี่เป็นไงตึงไหมล่ะเพื่อนๆฮะโอ้โห เฮ้ย ง่ายไปไหม เย็บเค ฮายาบุสะให้เขาเดฟหน่อยไหมเพื่อนๆฮะ ให้เขาเดฟเลยผมว่าฮายาบุสะนี่ถ้าเล่นไม่เป็นก็หมดนี้ก็ ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะไอ้นี่ก็โกงแล้วเพื่อนๆยูเรนัสเนี่ย
Imagination
แต่เมดโคตรเถื่อนแถมถึกด้วย
for me.
แต่แพ้คารี่อ่ะนัก ส่วนผมว่านักยิงที่โกงที่สุดในหมวดนี้ผมยกให้คารี่เลยนะฮะเป็นตัวที่แบบ ล้มแทงไงเพื่อน นี่ไง แชป เวฟแฟบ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 แชปนี่โอ้โหล็อกโลก เอ้าตายได้ไงสงสัยโดนพิษกัดตาย โดนเผาหรือเปล่า นี่ไง โอ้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  ulti นานยัง
Your team destroyed.
ว่าไงจ๊ะโอ้โหเกือบตายเมื่อกี้โอ้โหมาสะกิดผมไง ชวบ จบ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  ปั๊บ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 โอ้โห โอ้โหเรียบร้อย15 kill แบบ easy easy